สวัสดีครับ คลิปนี้มีน้ำยาทำความสะอาดสุขภัณฑ์มาให้ชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำยาที่มีพร้อมเครื่อง แล้วก็มีตัวขวดน้ำยานะครับ สามารถใส่เป็นแบบนี้ เอาไปวางไว้ในชักโครกนะ ปกติเราจะหย่อนเข้าไปแช่น้ำเอาไว้ แต่ตัวเนี้ยเขาจะมีระบบการปล่อยน้ำยาออกมาตอนที่ชักโครกเปิดน้ำเต็มนะครับ ตอนกดมันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยลดลง แล้วพอน้ำเต็มดันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเขาก็จะกดเพื่อให้น้ำหยอดออกมาเพื่อที่จะไปทำให้น้ำเป็นสีฟ้ากำจัดกลิ่นนั่นเองในรอบถัดไปนะครับ เป็นระบบเติมน้ำยาอัตโนมัติใส่ชักโครกนะครับนี่นะครับ ลักษณะของเขาก็คือจะมีขวดน้ำยาเอาเครื่องวางไว้ จากนั้นก็ใส่ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วเอาไปวางไว้เขาจะมีระยะที่ปรับระดับน้ำนะ เพื่อที่จะดูว่าน้ำขึ้นสูงแค่ไหน แล้วเราก็เปิดชักโครกทดสอบดูว่า พอตอนน้ำเต็มกลับเหมือนเดิมเนี่ย เขาเติมน้ำยาสีฟ้าลงมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ก็ปรับระยะตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ การใช้งานก็ง่ายมาก ภายในขวดเนี่ยก็จะเป็น 2 ชุดนะครับ มีตัวเครื่องหนึ่งแล้วก็มีขวดน้ำยาหนึ่งนะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ มาพร้อมแบบนี้เลย ผมก็เพิ่งจะทดลองนี่แหละครับ ซื้อมาใช้งานเองเหมือนกัน ในราคาประมาณ 200 ต้นๆนะครับ พร้อมเครื่องนะ ถ้าน้ำยาเองก็ไม่ถึง100นะครับ จะมีน้ำยาขวดนี้ ยี่ห้อ AGATE นะครับ น้ำยาดับกลิ่นและทำความสะอาดชักโครกนะครับ แบบนี้เลย อื่นๆก็ตามนี้ ลองกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปอ่านข้อมูลนะครับ เห็นเขารีวิวไว้ค่อนข้างดี อายุการเก็บรักษาตัวน้ำยา 3 ปีนะครับ ผู้ผลิตตามนี้เลย ลองหยุดคลิปดูเพิ่มนะครับ 350 ml ดูดีเลยเชียว ก็ผมชอบตัวเครื่องเป็นระบบอัตโนมัติดีนะครับ ก็เอามาใส่แบบนี้ คุณก็ต้องปรับระยะก่อนนะ ปรับระยะเพื่อที่จะให้ระยะตรงเนี้ยเป็นระยะของน้ำที่อยู่ในชักโครกนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เพื่อที่จะดูระยะนะครับนี่นะ ปรับให้พอดีนะครับ เลื่อนขึ้นพอดีเป๊ะๆแบบนี้ คุณจะให้อยู่สูงแค่ไหนคุณก็ปรับขึ้นเองนะครับตรงนี้ก็เอาข้างนี้ขึ้นโอเค ระยะนี้เปิดฝาแล้วก็หย่อนลงไปแบบนี้เนี่ยครับ พอน้ำไหลขึ้นมาเต็ม ตรงนี้ก็เปิดเครื่องให้หยอดน้ำยาลงมาชึบนะครับ ก็จะเป็นน้ำสีฟ้ารอกดรอบถัดไปนั่นเอง ลักษณะการทำงานก็เป็นแบบนี้เขาจะมีตัวปรับระยะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ถ้ารู้สึกว่าน้ำของคุณมันอยู่สูง คุณก็เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นแบบนี้ สองข้างเท่าๆกันนะ เลื่อนขึ้นอีกนะครับ
ก่อนจะตัดสินใจซื้อให้คุณลองดูก่อนนะครับว่าชักโครกของคุณมีพื้นที่ในการใส่หรือเปล่านะครับ อย่างของผมเนี่ยที่คอนโดใส่ไม่ได้ แต่ที่บ้านเนี่ยชักโครกสามารถใส่ได้ครับ ที่บ้านจะมีพื้นที่ทางด้านขวา เนื่องจากว่าลูกลอยของเขาเป็นแบบนี้ ถ้าลูกลอยเป็นแบบนี้จะเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับ แต่ถ้าลูกลอยเป็นก้านเนี่ยมันก็จะเบียดเบียดอาจจะใส่ไม่ได้ก็ได้นะครับ อย่างของผมวางตรงนี้ได้เลยครับ ตัวเครื่องนี้เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ8เซนนะครับ สังเกตดูตรงนี้8เซนประมาณนะครับ8เซนพอดี ฉะนั้นตรงเนี้ยคุณก็จะต้องมีพื้นที่ประมาณ8เซน สบายๆเลยของผมเหลือเฟือเลยครับนี่คือประมาณ8 เซนนะเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ตัวอักษรตัวนี้เขียนว่าระดับน้ำนะครับเขาให้ระดับน้ำอยู่ตรงขีดพอดีเราจะต้องปรับตรงนี้เพื่อที่จะให้ยกตัวเครื่องสูงขึ้นนะครับ
ผมปรับตัวเครื่องให้ตรงกับระดับน้ำอย่างที่เห็นตรงขีดตรงเป๊ะพอดีเดี๋ยวมาลองกันครับว่าจะใช้งานจริงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
หลังจากที่คุณเปิดฝานะครับตรงนี้เขาก็จะมีการรั่วคล้ายๆกับเป็นจุกยางมาให้นะครับคุณไม่ต้องแกะออกนะคุณก็เอาทั้งจุกนั่นแหละหมุนเข้าไปเลยเดี๋ยวเขาจะมีฟันบริเวณนี้ที่จะกดสับเปิดเองนะครับไม่ต้องไปแกะจุกสลักที่เป็นกันซึมออกมานะคุณก็หมุนเข้าไปเลยครับ พอหมุนเข้าไปเรื่อยๆจนสุดนะครับจะมีเสียงดังแป๊ก เป็นการสับเพื่อที่จะดันตัวสลักเมื่อสักครู่ให้มันแตกนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยผมลองแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าอาจจะต้องแกะทีนี้มันแกะยากมากก็เลยหมุนเข้าไปเลยจากนั้นก็เจอว่าตัวสลักมันถูกสับแตกเองอัตโนมัติโดยตัวเครื่องนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวเครื่องมาวางเข้าไปเลยนะครับ เริ่มหยดร้อนแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ แอบรู้สึกว่าผมอาจจะปิดชักโครกไม่ได้ เดี๋ยวคงปรับระดับอีกทีนึงเพื่อให้เขาสามารถปิดได้ตอนนี้มีน้ำหยดลงมาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าสูงขึ้นมานิดนึงลองดูนะครับว่าระดับของคุณเป็นยังไงอาจจะปรับลดความสูงให้เตี้ยลงมานิดนึงเพื่อให้ปิดฝาได้นะครับอันนี้ก็สังเกตดูเขาเริ่มซึมมาเป็นน้ำสีฟ้าแล้วนะ เดี๋ยวผมจะกดชักโครกนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูเขามีน้ำหยดลงมาแล้วนะ เดี๋ยวรอน้ำเต็มอีกรอบหนึ่ง ระหว่างนี้จะมีน้ำสีฟ้าออกมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนสลักเขากำลังจะถูกปิดนะ น้ำเติมชักโครกเริ่มขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะครับสังเกตดู หยุดแล้วครับ ดูเหมือนว่าน้ำสีฟ้าเริ่มหยุดไหลละ สลักถูกปิดนะครับ ก็ประมาณนี้เอามาปรับใช้กับชักโครกบ้านคุณได้ตามเงื่อนไขตามขนาดที่ผมแนะนำไป ถ้าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง8 เซนยังสามารถใส่ได้ก็ถือว่าโอเค เอามาใช้แบบนี้ได้เลย หยุดหยดแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำสีฟ้าในชักโครกแบบนี้นะครับ
ก็ถือว่าเยี่ยมเลยออกแบบไปได้ดีสามารถที่จะหาซื้อมาใช้งานได้ง่ายราคาเพียง200ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ
ตอนที่น้ำเต็มก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับน้ำสีฟ้าจะไม่หยดแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองกดชักโครกนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลด น้ำสีฟ้าจะถูกกดลงไปนะครับ ดูเหมือนว่าเขาก็ยังไม่หยดนะ เหมือนระบบเขาถูกออกแบบมาให้หยดเฉพาะตอนที่ระดับน้ำขึ้นใกล้จะปิดนะครับ ก็ปล่อยให้น้ำไหลขึ้นไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับ สังเกตดูง่ายๆ ขีดที่เป็นระดับน้ำตรงนี้ที่เป็นสีเข้มๆนี่คือระดับน้ำปกติเขาเต็มที่นี่ เราให้ระดับน้ำเต็มเท่ากับขีดที่เขาบอกนะครับ เขาจะมีขีดตรงนี้ว่าระดับน้ำตรงนี้นะ สังเกตดูตัวเครื่อง ผมก็ให้ระดับน้ำอยู่ตรงบริเวณนี้พอดี การใช้งานก็จะเป๊ะเลยนะครับ พอระดับน้ำเริ่มขึ้น ดูเหมือนว่าจะมีสีฟ้า หยดลงมาบางๆนะครับ ลองดูนิดนึงว่าเขาหยดลงมามากกว่าเดิมไหม จริงๆระยะเนี้ยครับที่น้ำกำลังไหลขึ้นมาทำให้ลูกลอย เพิ่มขึ้นมานี่นะครับ สังเกตดูนะ จังหวะที่ลูกลอยขึ้นมาเครื่องเขาก็จะปล่อยสีฟ้าออกมานะครับ ชัดเจนเขาไม่ได้ปล่อยพร่ำเพรื่อเขาถูกออกแบบมาให้ปล่อยตอนระดับน้ำขึ้นมาใกล้จะปิดนะครับ พอตอนระดับน้ำปิดเขาก็จะปิดด้วยนะ ระดับน้ำใกล้จะสุดแล้วนะ สังเกตดูจากขอบสีน้ำตาลที่ขอบของชักโครกนะครับ โอเค ปิดแล้วเห็นไหมครับ สีฟ้าจะออกมาแป๊บเดียวประมาณ 4-5 หยด ก่อนที่น้ำจะปิดนะครับ แล้วเขาก็เป็นสีฟ้าอยู่ทั้งหมดแบบนี้ เป็นตัวช่วยที่จะลดกลิ่น ลดความสกปรกนะครับ ก็เอาไอเดียมาให้ชมประมาณนี้ ท่านใดที่สนใจสินค้าก็ตามลิงก์ใต้คลิปตามตะกร้านะครับ หากสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวจะทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ